ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมป Anime Fighter Simulator แมป All Star แมป Blox Fruits และแมป King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้าดิสของ Anime Story นะครับ หรือว่าเป็นเกม Anime Story ในแมปเนาะก็เป็นเกม Roblox แต่เป็นแมปanime Story พูดอะไรไปเนี่ย ก็วันนี้จะมาพูดถึงอัปเดตที่ spoil ไปนะครับ ว่าอัพวันไหนนะเห็นหลายๆคนถามมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มี sneak อะไรออกมาบ้างนะครับ ก็จะเป็นเจ้าโกโคชิโบนะครับโกโจนะครับหนวดขาว โจรุโนโจบาน่านะครับ แล้วก็เป็น PVP นะครับ on hop on 2v2 เนาะ ก็จะน่าจะเป็น duo PVP นะครับ แล้วก็เป็นพวกเมริโอดัสนะครับ อันนี้ก็เป็นในช่วงวันที่ 20 เนาะที่เขาประกาศมาหรือว่าหลุด spoil มานะครับ สำหรับเรื่องอัปเดตนะครับ พี่มองว่าอาจจะอัปเดตภายในคืนนี้ไม่ก็มะรืนนะครับก็ต้องรอดูเนาะ ไม่คืนนี้พรุ่งนี้ก็มะรืนนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น เพราะว่าเรามาดูกันนะครับว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยอัปเดตวันไหนนะครับ วันที่ 20 นะครับ ตอนเที่ยงคืนครึ่งเนาะก็แสดงว่า sneak ตัวนี้นะครับมันก็จะมี sneak ออกมาก่อนหน้านี้นะที่เป็นของเจ้าเอสคานอนะครับกับพวก สปิริตที่ปรับมาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น skill ของเอสคานอเนาะเห็นไหม นี่นะครับเขา spoil มา ช่วงอัปเดตแล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่ spoil หรอกก็เหมือนแบบทำคลิปว่าอัปเดตมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็มี spoil เป็นร่าง holo มาแล้วนี่ก็คือคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนจะดูไม่ได้นะครับ น่าจะ bug นะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามี spoil มาก่อนหน้านี้เป็นวันที่ 19 แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแค่รูปหลุดมาเนาะแล้วก็ก่อนนี้ก็เป็นพวก skill ที่หลุดมาเหมือนกันนะครับเห็นไหม อันนี้จะเป็นของตอนแรกๆนะครับนี่เห็นไหมช่วงวันที่ 18 นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่อง spoil อัปเดตนะครับ แล้วก็เรามาดูวันที่นะครับ อย่างที่บอกเลยว่ามันอัพ spoil มาวันที่ 19 แล้วก็อัพมาในวันที่ 20 นั่นเองนะครับก็แสดงว่า เวลามัน spoil เป็นคลิปนะครับเป็นคลิปแบบนี้แสดงว่าใกล้มาแล้ว ถ้าเป็นรูปอย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่ใกล้มานั่นเองนะครับนี่ก็เป็น สันนิษฐานส่วนตัวนะครับใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้เนาะสำหรับก็เจ้าโกโคชิโบนะครับ spoil มาวันที่ อัปเดตเลยนะครับ ก็คือเที่ยงคืนครึ่งเขาเพิ่งอัปเดต2ไปนะครับ พอเป็น3 ทุ่มของวันที่อัปเดตนะครับเขาก็เป็นหลุดคลิปมานะครับเป็นคลิปไม่ใช่คลิปซิจิมูซันสิโกโคชิโบนะครับเมื่อกี้จะเรียกเป็นมูซันเฉยเลยนะครับ แล้วก็เป็นพวกโกโจหนวดขาวนะครับไอ้พวกนี้ก็อาจจะมาเป็นบอสก็ได้นะต้องรอดูนะครับ แล้วก็มี PVP 2คนมานะครับ มีเวเลวดัสเนาะอาคาสะนะครับอาคาสะนี่มาวันที่ 23 เลยนะครับนี่อันนี้ก็คือ spoil ล่าสุดที่น่าจะทำคลิปเพิ่งทำคลิปไปนะครับโอ้ยดินพันนะครับ แล้วก็จะมีดาบของโกโคชิโบด้วยนะครับผ้าคลุมของเรนโงคุเนาะอันนี้ก็ อันนี้เป็นมินิอัปเดตนะครับ อันนี้ก็อัปเดตไปแล้วเนาะสำหรับ เสกบอสหลายตัวนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ในร้านของคิซุเกะคิซุกะเลยนะครับใช่ไหมว่าเกะหรือกะก็ไปดูช่างมันแล้วกันนะครับนี่แล้วก็ spoil อีกอย่างอันตอนนี้นะครับ spoil ล่าสุดลิ้นพันอีกแล้วเป็นเรนโงคุนะครับเรนโงคุเลยนะครับ แสดงว่าคืนนี้อาจจะมีลุ้นก็ได้ต้องรอดูนะครับอ่ะก็ตอนนี้เขา spoil เป็นเรนโงคุมานะครับร่างโดนัทนะแล้วก็เป็นแอนิเมชันหลุดมาเหมือนกันนะครับนี่เลย เหมือนน่าจะเป็นออร่าในการชาร์จพลังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่าของเขานะครับท่าของเรนโงคุเนาะนี่น่าจะเป็น skill นะครับแสดงว่าอาจจะมีบอสมาให้เราตีนะครับไม่เป็นเรนโงคุเองไม่ก็ต้องไปสุ่มเอานะครับ ตอนนี้ก็ควรจะดองเพชรดองของไว้นะครับ แนะนำให้ดองกันไว้เนาะไม่งั้นเราอาจจะเหนื่อยได้นะครับ ในภายภาคหน้านะเพราะว่าเรื่อง skill เนี่ยมันไม่ได้ออกง่ายๆนะครับ อย่างที่ทุกคนว่าหลาย ๆ คนเล่นแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าความเกลือเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ไม่เกลือมากนะครับสำหรับแบบนี้ในความคิดพี่นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ใน announcement อ่ะพี่อ่านถูกไหมเนี่ย announcement นะฮะ announcement อ่ะไม่รู้อ่านยังไงนะครับอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะที่เขาประกาศไว้ อันนี้ก็เป็น giveaway ที่เขาจัดขึ้นนะครับอ่ะเป็นทัวร์นาเมนต์เนาะไม่แน่ใจว่าให้ PVP น่าจะให้ PVP กันนะครับอ่ะแล้วก็โค้ดใหม่มาตอน 30K ไลค์นะครับอ่ะสำหรับแบบนี้เนาะอ่ะตอนนี้ก็มีโค้ดล่าสุดนะครับนี่ like go to 20K นะครับอ่ะ like go 20K เนาะเราจะได้เป็นดราก้อนบอล7ลูกนะครับ แล้วก็อีเวนต์ช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ น่าจะเสาร์อาทิตย์นะที่เขาเพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ในการโหวตเนาะเขาจะมีให้โหวตอีเวนต์ด้วยนะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้มีรูปหรืออะไรให้โหวตเนาะก็จะเป็นการโหวตแบบ กด reaction นะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน อยู่ในช่องไหนเอ่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ไม่ได้เปิดให้ดูนะเขาน่าจะเป็นมันจะเป็นการโหวตมาให้นะครับ มาให้โหวตเนาะว่าเราจะเอาเป็นอะไรนะครับอะไรว่า reaction ไม่ใช่นะครับ เอ๊หาไม่เจออยู่ในประกาศเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เหมือนจะไม่ใช่ช่องนี้นะครับ แต่มีให้โหวตอยู่พี่จำได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะแท็กช่วงที่ให้โหวตนะครับว่าต้องการโหวตอะไรนะครับ ก็จะมีเป็นพวก XP นะครับ เป็นพวก drop คูณ2อะไรอย่างนี้นะครับ พี่แนะนำให้โหวตเป็น drop คูณ2มาเนาะไม่งั้น มันจะฟาร์มของบอสยากนะครับ แล้วก็ใน patch หน้าอาจจะรุ้นว่าปลด rebirth มาอีกนะครับ แล้วก็อาจจะมี quest มาเพิ่มให้เราทำการฟาร์มอีกเนาะอ่ะตอนนี้ก็พี่ว่าตันเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ stream เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรในแบบนี้แล้ว นอกจากAFK Farm นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ AFK เลย เพราะว่า เปลืองค่าไฟนะครับช่วงนี้ร้อนเงินนะขออภัยด้วยนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ เห็นหลาย ๆ คนถามพี่ครับของนู้นหาอย่างนี้หายังไงนะครับ พี่ได้ทำคลิปวิธีการหาของทั้งหมดภายในเกมไปแล้วนะครับ ส่วนเพิ่มข้อมูลนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องขนหมาป่าสีดำนะครับอ่ะก็เป็นไอ้ Dark Wolf ที่ไว้ทำชุดหมาป่านะครับ เห็นมีคนบอกว่ามันยังไม่เพิ่มเข้ามาให้ drop หรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่ทราบได้นะขออภัยนะครับ แล้วก็ quest ที่เอาไว้ทำดาบของอันนี้นะครับ อ่ะดาบสำหรับดาบของอิจิโกะเนี่ยมันต้องไปทำ quest secret นะครับน่าจะใช่นะเห็นมีคนบอกมาอย่างนั้นนะครับอันนี้พี่ไม่มั่นใจเพราะว่าพี่ได้มายังไงไม่รู้นะครับอ่ะก็ขออภัยด้วยเนาะที่ไม่รู้นะครับอ่ะแล้วก็ของสวมใส่อันอื่นทำอย่างที่พี่บอกเลยนะครับสำหรับ Divine Gem ก็ต้องไปขุดหาเอาเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับพวก cursed gem steel black steel ก็หาได้เหมือนกันนะครับในการขุดส่วน cursed gem ต้องตีมอนนะครับแล้วก็เห็นมีหลายๆคนถามนะครับไอพี่ไอสองอันนี้หายังไงครับ demon soul demon feather นะครับในคลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วนะครับว่าให้ตีบอสนะครับอ่ะก็จะเป็นบอสท้ายเลยนะครับอุนคิวล่าที่ไม่ใช่บอสอีเวนต์นะครับก็จะ drop เป็น2ตัวนี้มานะครับ อุนคิวล่านี่น่าจะไม่ได้ drop skill นะครับเท่าที่จำได้เนาะส่วนเรื่องอย่างอื่นเนี่ยใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่จะได้มาตอบนะครับอาจจะไปตอบในคอมเมนต์เลยแล้วก็อาจจะมาตอบในคลิปนะครับอ่ะแต่ถ้าใครไม่ดูคลิปก็ไม่ต้องดูนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าบางทีพี่ไปเมนแล้วมันไม่ขึ้นนะครับบางทีก็ไปกดใจให้นะครับบางทีก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับบางคนพี่กดใจให้แล้วแล้วก็ตอบคอมเมนต์แล้วนะครับก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ขออภัยเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องบอสที่เกิดตามอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ครั้งหนึ่งมันจะสุ่มเกิดนะครับไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตามนะบางคนก็ลองรีหาในเซิร์ฟได้นะครับแล้วก็ร้านค้านะครับเราสามารถตอนนี้นะครับเฉพาะตอนนี้นะแต่ตอนอื่นเขาไม่รู้นะว่าเขาจะปรับไหมนะครับร้านค้าตอนนี้ไม่ต้องรีเซิร์ฟนะครับไม่ต้องรีเซิร์ฟแล้วหรือว่าออกเข้าใหม่นะครับเราก็ซื้อของได้รัวๆเนาะอ่ะมันจะซื้อได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับแต่ว่าเรื่องของข้างในไม่แน่ใจว่าล็อกหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเรารีเซิร์ฟเนี่ยมันจะได้เปลี่ยนของนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลองแต่ว่าตอนนี้สามารถซื้อได้เรื่อยๆแล้วนะครับนี่เป็น summon พวกนี้เลยเห็นไหมเนี่ยถ้าใครมีตังค์เยอะนะครับก็มากดซื้อซื้อซื้อไปได้รัวๆเลยเห็นไหมอันนี้นะครับเราลองไปขายของแล้วซื้อให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ก็ลืมขายก่อนมาเนาะเมื่อกี้เดี๋ยววันเกิดนะครับแล้วก็การ summon บอสมีโอกาสสุ่มให้มันติด curse ด้วยนะครับยิ่งมันติด curse เนี่ยยิ่งดีนะครับถึงมันจะตีนานกว่าเดิมแต่ว่า ข้อดีของมันก็คือเวลา drop ของโอกาส drop ของแล้วก็ของที่มัน drop เนี่ยได้เยอะขึ้นด้วยนี่นะครับสำหรับ ยิ่งใครมีแบบ drop โอกาส drop เนี่ยก็จะคุ้มค่าคุ้มกับเรามากที่สุดนะครับมันต้องไปเกิดตรงนู้นสิ police station นะครับขออภัยในความล่าช้านะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับแบบนี้พี่มองว่ามัน AFK ก็ได้ไม่ต้อง AFK ก็ได้นะครับเดี๋ยวนะ วิ่งอีกนิดนึงนะครับเนี่ยตอนนี้พวกขายของกับพวกซื้อของเนี่ยมันเป็นถาวรไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่อีเวนต์แล้วเนาะว่ามันบ่อยเกินนะครับมันมาบ่อยเกินเนาะสำหรับอีเวนต์พวกนี้มันไม่คุ้มนะครับพวกอลอยกับของพวกนี้สามารถหาได้ฟาร์มได้เหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่ทำคลิปสอนก็ขอโทษในความล่าช้าด้วยนะครับเป็นไหมอันนี้ก็ฟาร์มเพชรไปเนาะโอเคเหมือนจะไม่มีตังค์ให้ดูอ่ะขออภัยด้วยนะครับ ลืมดูขออภัยด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็จะมีเรื่อง summon มาให้เสกแล้วนะครับสำหรับเรื่องบอสเนาะใครที่ยังหาของ drop ไม่ได้ก็ฟาร์มเงินไว้เยอะแล้วก็ลองรีเซิร์ฟหาดูกันนะกันเอาแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ